ที่นี่ก็มาถึงคำว่าความจริงความจริง ภาษาคนน่ะมันจริงเท่าที่ตนนึกว่าจริง ตามที่สมมติบัญญัติกันว่าจริง แต่ที่จริงไอ้คนที่มันจะถือว่าจริงอะไรนะมันต้องถือตามที่มันเห็นว่าจริงเท่านั้นนะนอกนั้นมันไม่ถือพูดแต่ปาก ความจริงคือสิ่งที่เขารู้สึกอยู่ว่าจริงอย่างไรผิดก็ได้ถูกก็ได้คนโง่มีจริงไปอย่าง คนปัญญาอ่อนก็จริงไปอย่างหนึ่ง นี่เรียกว่าจริงในภาษาคนมันตามที่คนนั้นมันชอบ หรือนึกว่าจริง ส่วนจริงความจริงในภาษาธรรมนั้น มากกว่านั้นคือต้องทนต่อการพิสูจน์ จะพิสูจน์ทดลองกันอย่างไรโดยวิธีใดมันก็ยังคงจริงอยู่นั่นแหละ ไม่ใช่ตามที่ตัวเองรู้สึกว่าจริง มันทนต่อการพิสูจน์ ก็อยู่เหนือการสมมติหรือการบัญญัติที่เขาสมมติกันว่าจริงบัญญัติกันว่าจริงนั้นมันจริงแค่สมมติ แล้วก็พิสูจน์ความไม่จริงออกมาได้ ใน ในชื่อในคราวเดียวกันนั่นนะจริงโดยสมมติ ถ้าจริงโดยแท้จริงโดยธรรมชาติจริงในตัวมันเองมันเหนือสมมติ มันเหนือบัญญัติ ความจริงความจริงนี่ก็เป็นปัญหา อยู่บ่อยๆ มันจริงตามที่คนนั้นนึกว่าจริงเนี่ยโดยทั่วไปเป็นอย่างนี้ มันจึงไม่ดับทุกข์ ถ้ามันจริงตามที่ธรรมชาติเป็นจริง เช่นจริงของอนิจจังทุกขังอนัตตา มันก็ดับทุกข์ แต่คนกลับไม่เห็นว่าเป็นความจริง หรือไม่เห็นเอาเสียเลย เห็นแต่ตามที่ตนนึกว่าจริงอย่างไรเข้าใจว่าจริงอย่างไรบางทีก็เป็นความจริงของความโง่ คนโง่ก็มีความจริงตามความรู้สึกคิดนึกของเขา อย่างนี้เป็นความจริงในภาษาคน